พุทธวจนะ เล่มสัตว์ หมู่สัตว์ถูกนิวรณ์ห้าคืออวิชชาห่อหุ้มแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ภิกษุทั้งหลายเราไม่มองเห็นนิวรณ์อื่น แม้อย่างหนึ่ง ซึ่งหมู่สัตว์ ถูกนิวรณ์ห่อหุ้มแล้วย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนอย่างนิวรณ์คืออวิชชานี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าหมู่สัตว์ผู้ถูกนิวรณ์คืออวิชชาห่อหุ้มแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน ธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้หมู่สัตว์ ถูกธรรมห่อหุ้มแล้ว ต้องท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนหมู่สัตว์ผู้ถูกโมหะห่อหุ้มแล้ว ไม่มีเลย ส่วนอริยสาวกเหล่าใดละโมหะแล้วทำลายกองทุกข์แห่งความมืดได้แล้ว อริยสาวกเหล่านั้นย่อมไม่ท่องเที่ยวไปอีก เพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุ ย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น สาธุ